มากเลยนะคะทุกคนน like, like. ี้กินก๋วยเตี <ok ๋ยวได้เลยเหลือคนละสายก๋วยเตี๋ยน้ำใสจากใจสองคนมาถึงก็กินก่อนเลยกวเมาเรือเรื่องกินอยากกินข้าวจน้ำจ้อนน้ำจ้อนคือกินขาใช่ไหมถ้าสวยหล่ะอาซีอาซีสวยคือคนในอาซี เราแล้วครับไปที่เกาะสุรินทร์นะครับเดี๋ยวไปขึ้นเรือที่ท่าเรือคุรับุรีนะครับการนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมง20นาทีนะประมาณชั่วโมง20นาทีนะเราไปกับทัวร์กรีนวิวกรีนวิวทัวร์นะเดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือกันบ้าตอนนี้เราก็จะถึงท่าเรือคุราบุรีแล้วนะครับเอา้ามครับว๊อ กล้ถึงแล้วป่ะมาถึงก็อิ่มเลยกลัวเมาเรือเรื่องกินเรื่องอยากเขามีขอให้กินนะขนมใส่ไส้แล้วก็มีข้าวเหนียวเป้งเด้อมาลงเรือแล้วเราก็จะไปลงเรือนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง15ห้านาทีเพื่อไปยังเกาะสุรินนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะสุรินไปกันเลย เป็นอหนึ่งในโซเทียลนึงเลยนะที่เห็นหน้ามามากเขาจะขายของขายกำไรอยู่บนเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันครับเยี่ยมเยิ้ยมสวยๆน่ารักมากเลยสวยไหมสวยค่ะสือนี่สวยสุดอยู่ข้างหน้าสุดเลยกินข้าวนน้ำจ้อนน้ำจ้อนคือกินข้าวใช่ไหมถ้าสวยล่ะสี่ อาซีเสือทุกคนในอาซีสวัสดีครับชื่ออะไรครับน้ำกาละเกดน้ำกาละเกตที่นตรงนี้คือโรงเรียนของชาวมอแกนนะครับเป็นโรงเรียนของเด็กๆชาวมอแกนจะเรียนที่นี่นะครับเกาะสุรินทร์มีสัญญาณมือถือแค่ตรงที i i ่ทำการอุทยานนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้าก็ใช้จากพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดเลย ชอบมากเลยนะครับที่นี่บรรยากาศดีมากเลยใช่ก็คือเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่เลยนะคะนี่เดินชมวิถีชีวิตไม่มีสัญญาณมือถือนะเออเขาก็แบบยังอยู่ได้ไม่ไม่เห็นมันสำคัรมีแมวนู่แมวแมวเยอะมากเลยเด็กแมวเด็กอันนี้ลูกมันกำลังร่อนสีสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันแล้วนะครับจะไปมากเลยนะหมู่บ้านที่นี่เราได้เห็นความน่ารักของเด็กๆน้องๆน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะขึ like ้นเรือไปดำน้ำต่อแล้วป่ะนี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่หมู่เกาะสุรินแล้วนะครับเนี่ยเป็นจุดดำน้ำแรกของเรานผมพาไปดูข้างล่างน้ำใสมากผมบอกเลยนี่ครับใสจริงนี่เาเขากำลังดำน้ำาอยู่ตรงนี้ชื่อว่าอ่าวสปาร์ล์นะครับปกากรังเยอะมากเดี๋ยวผมพาไปดูกัน น้ำที่ป่าสับประรดสวยมากเจอปลานนโมโด้วยจะไปดูอีก2ได้ช่วงบา่ายถึงแล้วครับวันนี้เขาเรียกอา่าวท่องขาดเป็นที่ทังการอุทยานนะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวด้านบนตรงนี้กันเป็นไงอร่อยไหมอร่อยเป็นอาหารบุฟเฟ่นะทัวร์ที่ไหนมาเขาจะมารวมกันจะกินกินด้วยกันหมดเลยมีมีกไก่ด้วยนะอร่อยมากที่จริงมีเยอะกว่านี้นะผมตามมาสามอย่างเองมีไก่ทอดมีมัสมั่นผัดผักอร่อยมากเติมพลังกบบนไปเที่ยวต่อมีโซนของหวานขนมเครื่องดื่มให้บริการด้วยนะนี มีพี่ให้บริการไม่ใช่เป็นหาดด้านหลังของอ่าวช่องขานนะสวยมากเลยเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้นะเขามีที่พักด้วยนะครับพี่พักราคาไม่แพงนะเป็นของอุทยานตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีโขดหินนะครับที่เราสามารถมาถ่ายรูปสวยๆได้น้ำใสมากเลยนะคะทุกคนนี่ว้าวมากเลยใสจริงนะคะนี่ กินก๋วยเตี๋ยวได้เลยเหลือคนละสายก๋วยเตี๋ยน้อใส่กัาใจสุดอันนี้เรามาครั้งที่3แล้วนะครับหรือว่าสวยไม่เปลี่ยนไปมีหมู่บ้านชาวมาแกนมีจุดดำน้ำมีหาดสวยๆบรรยากาศเงียบสงบมากครับจุดดำน้ำสวยมากเลยนะพี่นรอบอันดับต้นๆของประเทศเลยจุดดำน้ำที่นี หลังจากที่เราพารักทานข้าวถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะไปดำน้ำต่อนะคะเราชอบที่นี่มากเลยบรรยากาศดีมากเลยนะมีโอกาสอยางมาพามกักบนเกาะเนี่ยเราไปดำน้ำอีก2จุดนั่งเรือมาแป๊บเดียวจากเขาช่องขาดก็จะมาถึงนี่อาบอนแต่เราลงไปดำน้ำกันนี่ดูน้ำใสามากนี่มีเห็นแมงกะพุนเลยเนี่ยเราไปดำตรงนี้กัน ปลาเยอะมากแล้วน้ําใสมากเหมือนกระจกเลยนะแล้วก็อย่างคือมีแมงกะพรุนนะตรงนี้เขาเป็นอีกจุดหนึ่งนะเขาเรียกนีโมพาราไดส์ให้ดูนะเขากำลังดำเดี๋ยวเราไปลงบ้างดีกว่าไป ก็มาถึงแล้ว,ลวทิปเกาะสุรินเป็นอีกหนึ่งทริปนะที่ชอบมากเลยสวยบรรยาก,กาศดีเนาะน้ำใสน้ำใสมากรถจะมารอรับที่ท่าเรือเนี่ยนะครับเราจะกลับไปที่เขาหลักโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย